โอเค โอเคครบนะ มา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 เอ้ยมาแล้ว เฮ้ยโลโก้โอ๊ตขึ้นโลโก้โอ๊ตขึ้น ซึ่งในครั้งนี้ผมก็ได้ตั้งเป็นโปรไฟล์คาบุโตะนะ ผมก็จะทำการเล่นคลิกแน็กแล้วกันนะ เพราะว่าคุณย่าได้กล่าวเอาไว้ว่าจงก้าวไปในวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง
ก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์ เพื่อปกครองทุกสิ่ง
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีไรเดอร์อย่างคาบุโตะซึ่งนั่นก็คือผมเองที่เล่นเป็นคิกแน็กและก็โอ๊ตร่างพัชดอคอมโบ ซึ่งไม่ติดไฟ โซดาที่มาเตหุ่น แล้วก็ดาซี่ ซึ่งนั่นก็คือลิซาร์ดอินฟินิตี้ และคนสุดท้ายครับผมฮะ คนนี้พีคสุดเลยครับ เพราะว่าเขานั้นไม่ใช่คาเมนไรเดอร์ แต่ก็คือผู้ใช้สายเวทฮาคาริครับผม ที่เล่นเป็นวีโร่เพราะว่าวีโร่มันมี2ชีวิต และคุณดูโล่เราแต่ละคนครับ และคุณดูโล่ฝั่งตรงข้ามครับ ตันอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> เริ่มเกมมาตัวผมก็ต้องเปิดด้วยคำพูดนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้ตัวเอง ซึ่งในคลิปของผมก็จะไม่มีเสียงผมและเพื่อนๆนะ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเสียงมันหายอะตอนเวลาผมอัดคลิปอะแล้วมันหายไปเลยอะแต่ก็ช่างมันเถอะครับผมครับเพราะว่าเสียงมีหรือไม่มีสุดท้ายแล้วผมก็มาอัดหลังไมค์อยู่ดี เพราะว่า กูน่าจะซึ่งคิวเลนฝ่ายตรงข้ามกับผมก็พิมพ์มาว่า เว้าไป แนวใดนั่นโบแมน มันคืออะไรวะฮะ และจังหวะนี้ก็ผมครับผมก็เลยจะเข้าไปช่วยเพื่อนแต่ปรากฏว่าอ้าวเพื่อนแม่งฆ่าก่อนไปแล้วอ้าว กู คออัพมาเลยเลยเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมครับผมก็เลยแก้เขินโดยการจะไปเอา buff แดง buff ฟ้าดิฝ่ายตรงข้ามแต่ปรากฏว่าคิวเลนนั้นโผล่มาแล้วก็มาปาดตูดผม อย่างนั้นก็รอดมาได้แหละนี่มันไส้ ไม่ตายด้วยนะประเด็น โอ้ยเฮียแบตกูเหลือ 14% อีลินนั้นได้ทำการฆ่าโอ๊ตของผมไปแล้วฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามฆ่าอิกกี้เอฟ มันไม่ตายอีกแล้วโอ้ยอะไรวะ อุ้ยเฮียเกือบ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ นั่นแหละ แต่ก็กลับมาไฟกันแล้ว เฮ้ยทำกู ทำกูเฮ้ย มันตายยากจังวะโอ้ยกูไม่ได้ฆ่าด้วย นี่ฝากไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวโลกลัวจัดตัวโลกลัวจัดเฮ้ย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 เดี๋ยว เอาเป็นว่าเหตุการณ์เมื่อกี้ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะโอเคนะผมก็มาฟาร์มต่อเลยดีกว่ามา เดี๋ยวโอ้ทำไมจุดโอ้พี่เป็นขอกูขอ กูได้แล้วเอ้ยเฮ้ยมึงเล่นกูอ้าวเฮียโอ๊ตกูลาดอีก จะไหมเฮีย ไอ้ล่างหัวกระดอมึงเฮียถ้าในขณะนี้ฮะทุกคนนั้นเห็นอิกกี้กับซิปที่อยู่ใน minimap ก็ทุกคนจะเห็นได้ว่าพวกเขานั้นเลือดน้อยมากแต่ปรากฏอีลินได้โผล่มาก่อนเฮ้ยแต่ผมก็รอดมาได้นะครับผมเพราะว่าผมนั้นกดหยุดทัน เว้ยเฮียทุกคนไม่เห็นภาพเมื่อกี้นะครับ จังหวะนี้นะครับผมกำลังจะเข้าไป เข้าไปปุ๊บเอา มันกดแข็งทันเอ้ยเว้ยเอ้ยอย่างน้อยก็ได้ซิปมาเลยวะ ไปนี่ครับผมขอย้อนเวลาก่อนแป๊บย้อนเวลา กลับไปเกิดไหมนี่เฮียมอย่าเพ้อเจ้อคือขนาดนี้ผมเป็นคาบุโตะที่ดูอนาถมากเลยเพราะว่าจนก็จนแถมยังแบบฟาร์มช้าอีกต่างหากในขนาดนี้เอ้ากดมันดิไม่ตายเอา แม่งเคคลิปเสร็จละโอเค ในขณะนี้อสังหาริมทรัพย์เลนกลางของฝ่ายตรงข้ามนั้นเหลือแค่ป้อมเดียวเลยนะผมก็ตี แม่งไม่แตกเลย อ้าว อินฟินิตี้ ลิซาร์ดกูตีแตกละโอเคตอนนี้ก็ได้เวลา แล้วบุกเข้าไปพี่คิดว่าจะกลัวคิดว่ากลัวโอ้พี่ผมขอยอมตายโอ้โหโอ้โหทีมกูโอ้โห อ้าวอาคาริกูว่าไง อาคาริกู4 นาที 11 วิก็ไม่รอด แต่วันนี้ผมได้มาเคลียร์คลิปเลนกลางแล้วก็มากระทืบซิปแต่ซิปมัน เฮ้ย ซิปไอเด็กเหี้ย ในจังหวะนี้ก็ผมฮะเมื่อกี้ผมเห็นคิวเลนเห็นคนเล่นหิวเห็นคิวแล้วเหินอยู่ไหนเอามันไปนู่นแล้วเอา โอ้โหตะลุมโอ้ยพี่ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ผมขอโทษครับพี่ จังหวะนี้ทีมผมตายหากันหมดเลย โอ้โหเดี๋ยวตัวโลอยู่ตัวนึง <laughs> ผมรู้สึกว่าเลนนี้มันเงียบแปลกๆคาบุโตะอย่างผมก็เลยสามารถสัมผัสได้ว่าพวกมันนั้นกำลังเอา dark กันอยู่ซึ่งมันเอาไวจังวะ <laughs> ทำไมตอนกูสัมผัสไม่ได้มันไม่เอาแต่ตอนกูสัมผัสได้แม่งเอาเสร็จละเฮ้ยเดี๋ยว คำพูดกูมันแปลกๆวะ <laughs> แต่ในจังหวะนี้ครับผมฮะผมกับไรเดอร์และผู้ใช้ไซเว่นหนึ่งคนครับผมฮะได้ทำการพุ่งเข้าไปจะฆ่าซิปแต่ซิปมันกิ้งไปแล้ว เฮ้ยเอา skill กิ้งมันออกไปดิโอ้ยเอ้ยพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ และสุดท้ายอสังหาริมทรัพย์อันสุดท้ายของผมก็ระเบิด เละเป็นขี้ของเกียร์ ตอนแรกผมกะจะไม่อัดช่วงดาวน์โหลดตรงนี้แล้วนะแต่ปรากฏว่าผมดันเจอกับดาร์คคาบุโตะและเพิ่มเติมคือคู่รักได้มากัน4คนมีแต่คาบุโตะฝ่ายตรงข้ามที่ อยู่คนเดียว ซึ่งผมเล่นคาบุโตะผมนั้นเป็นป่าผมก็ต้องเข้าป่าใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้ผมนั้นค่อนข้างแปลกเพราะนั้นผมทำการเรียกวิสาดโอ๊ตและก็โซดานั้นลงมาในเลนของฮาคาริเพื่อมากระทืบ offlane ของฝ่ายตรงข้าม แต่จังหวะนี้ครับผมฮะจังหวะนี้ครับ offlane ผมอะฮาคาริผมเฮ้ยฮาคาริโอ๊ยแม่งหนีรอดได้ไงวะอุตส่าห์มากันทั้ง5คน ซึ่งในขณะนี้ครับผมกำลังตีตัวอะไรก็ไม่รู้ของฝ่ายตรงข้ามแต่จู่ๆดาร์คคาบุโตะก็โผล่ออกมาเพื่อไล่ฆ่าผมแต่ผมนั้นก็รอดมาได้เลยครับผม แต่เพื่อนกูเข้าไปกันเต็มเลยโอ้โหจังหวะนี้เอาไงจังหวะนี้เอาไง โอ้โหใส่กันใช่ไหมใส่ใช่ไหมเพื่อนจังหวะนี้ใส่แม่งเลยโอ้และหลังจากที่เรานั้นตะลุมบอลกันเสร็จเพื่อนผมจู่ๆมันก็พูดออกมาเองว่าใครตายก่อนเป็นเกย์และมึงดูสถานการณ์ที่กูนั้นกำลังจะตายหาตรงนี้สิครับโอ้โหนี่มันกรรมตามสนองที่กูไปทำกับมอทอสชัดๆโอ้โหจังหวะนี้วีลาเรือน้อยวีลาเรือน้อยวีลา
สมหน้าไอ้ควาย
อุ้ยยังน้อยฆ่าไม่ได้แต่กู ตาย รู้สึกไม่คุ้มเลยแต่จังหวะนี้นะครับคุณมาดูฮาคาริของผมครับเขาใช้ดวง777ของเขาครับผม73ตัวครับผมนี่เป็นไงโอ้โห นี่4 นาที11 วิของแท้นี่เป็นไงโชคดีจะจัดแล้วแม่งรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย และจังหวะนี้ครับผมครับผมกับลิซ่าอินฟินิตี้ครับพยายามจะฆ่าไอ้2ตัวนี้แต่ปรากฏว่าดาร์คคาบุโตะโผล่มาแล้วนั้นก็เก็บพวกกู2ตัวไปแทนนะครับผมอะโอ้โหแม่งโคตรอนาถเลย และจังหวะนี้ก็ผมจะไปเอา buff ฟ้าแต่ปรากฏโอ้โหกูนับได้4ตีกูนี่เละเป็นขี้เลยทำไมกูเอาแต่จังหวะที่ตัวเองตามมาเยอะจังวะโอ้โหในขณะนี้ผมกับเพื่อนนั้นได้ทำการบุกจับดักกระทืบวีล่าครับผมฮะและจากนั้นนะตอนกระทืบไม่ได้ก็ซิ่งหนีกับผมแต่ปรากฏโอ้โหไอ้คาบุโตะนี่มาอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะไอ้ดาร์คคาบุโตะครับมันก็แค่ตัวปลอมครับผมอะหนีไปเถอะไอ้น้องว้ายเฮียยุ่ยและจังหวะนี้ก็ผมฮะดาร์คคาบุโตะข้างครับดาร์คคาบุโตะมันข้างครับไม่รู้ว่าไปเซียนยามาจากไหนครับตอนนี้เก็บ quad kill ไปแล้วและตอนนี้จะเอาไม่กล้าได้ไหมจะเอาไม่กล้าได้ไหมผมว่า แม่งได้เฉยเลยโอ้โหไอ้เฮียแม่งเซียนยามาจากไหนวะ ซึ่ง4ไรเดอร์กับ1ผู้ใช้ไสยเวทนั้นได้พ่ายแพ้อีกแล้ว ก็ต้องอยู่แล้วป่ะเพราะทีมกูมันไม่ได้มี carry นะไอ้สัส
また夢の中でなる闇よくなるそういさめないように Rise Rise エンドレスリチャ今僕らから世界を照らす道だけ道。